อืมลงข้างหน้าเมือง
ลงในเมืองอะพี่
แล้วในเมือง
นี่ตรงหน้าผมหน้าผม เขามาว่ะพี่ช่วยผมด้วยเขามาหาผมแล้ว
Trap deployed.
โอ้ยชิบหายเอ้ย
ออกมาดิ
โอ้เขาบึ้มพอผมจริงว่ะพี่ เอาไงอะ เอาผมแน่นอนเลยพี่
พี่จะเห็นหรือเปล่าจุดจริง
พี่ล่อไปไกลดิพี่ไปยิงได้ล่อหาผมทำไมเนี่ย
Engaging the enemies.
ยิงฮอหน่อยยิงยิงยิงพี่ยิงฮอหน่อย
Trap deployed.
บอทมันไอ้นั่นมันยิงตรงไหนวะ อ้าวแล้วอยู่ดีภาพดำเฉยอะไรโอ้สภาพ
Enemy down.
มันใช้ไม่ได้เหรอพี่
ลงได้คนหนึ่ง
Enemy eliminated.
ไอ้เชี่ยทำไมรถบังคับมันใช้ไม่ได้
Friendly R C X D is in the area. Friendly R C X D has been destroyed.
The airdrop is coming.
มาแล้วพี่
มาแล้ว
ไอ้เขาโดดยัด
Enemy vehicle nearly done for.
ป่ะนะพี่
ขาลวงหนึ่งเฉย
เฮ้ยถึงสามเลยป่ะน่ะสามหรือหนึ่งพี่
Trap deployed.
ปิดไปก่อนหนึ่งตัวค่อยว่ากันอีกที
วิ่งออก
คีย์บอร์ด
มีปืนยิงโคตรดีเลย
นินจา
Cluster strike incoming.
แท็กเจอสอง ตัว
Target locked.
The airdrop is coming. Engaging zombies.
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ดาวพี่ ดาวหนึ่ง
จิ้มแม่งเลย
อยู่ข้างในพี่
แล้วมั้ง
บอท
หมดยังหมดยัง ใครยิงใส่ผม พี่ไฮอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงท่อนไม้หรือเปล่า
Airdrop has been delivered.
ผมโดนยิงพี่
นะ
ข้างบนหัวแถวแถวพี่ไฮอ่ะ
ข้างหลังท่อนไม้
มีไหม
นู่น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 
ผมโดนลูกศรมาชี้มาข้างหลังอ่ะ ตรงหน้าผมไม่ใช่นะ
อะไรวะ
ไม่รู้มันยิงผมผมโดนยิงสไนมาพี่ โดนบาเลตอ่ะ
Barrett Barrett แตกแล้วตัว Barrett แตกแล้ว
ยิงจากฝั่งนู้นเหรอ
นี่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 มียิงอีกตัวหนึ่ง
ก็หมดแล้วเดี๋ยวที
อยู่ตรงประภาคาร
Enemy down.
สภาคารไหนวะอ๋อฝั่ง
Enemy eliminated.
แตกแล้ว มี Barrett อีกคนหนึ่ง ให้คนหนึ่งเล่นนินจาถือ Barrett ที่อยู่ตรงบ้านตรงนี้
Close in.
วงอยู่คนละฝั่งนะ ที่ที่คนยิงคนชื่อหนุ่ยเมื่อกี้เขายังดาวอยู่นะ
Location exposed.
นี่ไงโดดลงใหม่
มีสเกลด้วยป่ะพี่
โดดลงใหม่ตรงกระเช้า
Enemy spotted.
แสดงว่าเขามีไอ้นี่แน่เลยเขาอาจจะมีตายเกิด
นี่
เออร่วงเนี้ยหมดแล้วไหม
Engaging the enemies.
Down to the last five teams.
อยู่
พี่มอสมอสเขาเล่นลูกซองเดียวกับมอสเลย
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
มันค่าไหนวะ
เอาที่พี่เอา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 พี่เอา
อ่าบนหัวผมเนี่ย
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
เขานี่ก็มีนะพี่เนี่ย
นี่เนี่ยหน้าผมเนี่ยหลังคาหน้าผมเนี่ย
ไม่มี
เอาโดนโดนระเบิดโดน
ไม่มีสไน
Last five teams.
นั้นบอทอันนั้นบอท
ไม่น่าใช่พี่กระโดดหยองเชียว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Enemy down.
แตก
เฮ้ย airdrop เก็บ
Engaging the enemies.
น่าเรียบร้อย
ได้ไหมพี่
แตกอีกหนึ่ง
แฮก
อ๋อตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ไม่ได้ยิงไม่ได้ตัวเดียว
Enemies have been here.
Cluster strike incoming.
ไม่ได้แล้วนะพี่
เขาวิ่งยาวเลย
เล่นคัดโดด
พอเห็นแล้ว ไม่แล้วตัวที่เหลือ
ใครยิงสไนใส่ผม
อุ้ยหลังหินเกือบโดน
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
เหมือนเหมือนอ้อมขึ้นซ้ายมาได้ตัวหนึ่งนะพี่
มอสมอสมอส ใช่
มอสมอสมอสซ้อนซ้อน
โอ้โหอยู่นี่
พี่เขาไปมอส
ระวังระวังมอส
ไม่ตัวเดียวแหละพี่
ไปซ้อนพี่ก๊อฟ
ไม่โดน
ออกมาออกมาออกมาสโนออกมา
เปิด skill แล้วเปิด skill แล้วเปิด skill แล้ว
เต็มเลยนะพี่ไม่ตัวเดียวนะ สามตัวมั้ง
เฮ้ยเขา ปาระเบิดสวนมา
The airdrop is coming.
แฮกแฮกเจอแฮกเจอหกอุ้ยเจอสองตี้เจอสองตี้เจอสองตี้
เฮ้ยมันเฮ้ยข้างข้างหลังข้างหลัง
Enemy eliminated.
สองตี้เจอสองตี้
ที่ระเบิดนี่หว่า
Airdrop has been delivered.
ว่าโคนเม้นเป็ด
ใช่ใช่ระเบิด ระเบิดพี่
ยิงไม่โดนอีกอะ
The safe zone is collapsing.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาหน้าผมพี่
Cluster strike incoming. Target locked. Only two teams left.
ล่วงโอเค
Getting close to victory.
ตีวายดี
อยู่ตรงอีกตี้หนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ใช่
Guarding this spot.
ล่างเหรอ
มีหน้าผมเลยพี่นี่ตัวหนึ่ง
ตรงต้นไม้กำลังเข้า
ตรงหินมาสองตัวพี่สองตัว
ไปโดนโดนระเบิดอยู่นะพี่ก๊อฟพี่
ล้ม โดนอีก
ลงอีกหนึ่งลงอีกหนึ่ง
เหลืออีกตัวพี่
ลงลงตัวเดียว
หมด
นี่หมดหมดหมด
ผมบอกพี่ก๊อฟบอกว่าโคมิตี้ข้างบนเดี๋ยวมันลงมา เดี๋ยวมันจะเตรียมจะไปแจกเขา
ใช่แล้วบอทมันก็เกิดไง ไปไปไปข้างนั้นไป
เราโดนยิงตายก็แจกเขาเหมือนกัน <laughs> ออกไปไปเอ้ยฮอมา
ฮอมาแล้วพี่ฮอมา
อ๋อ ไปเก็บที่เขาก็ได้พี่เอาที่เขาเลย
รอรอรอ
Cluster strike incoming.
The airdrop is coming.
เอาที่เขาเอาที่เขา
Ah!
เอาเลยเอาที่เขา ไอ้ป้อมใครอ่ะป้อมเราหรือป้อมคัง
แฮก
ป้อมเขาป้อมเขา
เขาป้อมเขาพี่แฮกทิ้งแล้ว
ลงลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่ง
พี่แฮกแล้วพี่แฮกแล้ว
อยู่ตรงหินพี่อยู่ตรงหิน
หนึ่งลงหนึ่ง
อันนั้นบอทอันนั้นบอทข้างหน้าข้างหน้าตี
Enemy eliminated.
ไอ้ตัวนี้ล้มหมดแล้ว เอาที่เขาพี่ก๊อฟพี่แต่เงินเต็มเลย
สโน
เฮ้ยมีสโนมามีสโนมา
สโนออก
พี่เก็บเองพี่เก็บเอง รออยู่นี่แหละ
ซ้ายขวาทองนะ
เขาเขาใช้ตัวชุบไปนี่ป่ะพี่ ระวังนะ
ไม่เขายังไม่ได้มาซื้อเลย
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าเขารีบซื้อที่อื่นมาก่อน
ยังขาดอยู่เท่าไหร่เนี่ยเงินอยู่กับตีแบ่งมาหน่อยนิดนึง
โอ้ยเดี๋ยวให้ผมซื้ออัปเกรดเลย
โอเคพอพอเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ระวังด้วยนะเพื่อนเขายังอยู่นี่ ใจเย็นใจเย็นอ่ะ ปลอดภัย
อืมจัง
วงอยู่ไกลมากเลยนะ
Engaging the enemy. Enemy down.
เรื่องตามซื้ออัปเกรดเนี่ย แล้วนี่เดี๋ยวค่อยแบ่งมานี่
ในก่อนแล้วกันวะ
นี่นี่พี่ใครมอสมอสเอามอส
คนหรือเปล่านะพี่ก๊อฟ ยิงไก่อยู่
คนคนคนยิงไปแล้ว
ไม่เจอแฮก
มอสมอส อ่ะอัปเกรดอัปเกรดเอ้ยไม่ใช่ซื้ออัปเกรด
ไม่เจอ อ้าวตีตีนี้ตายแล้วเหรอ
อืม ยังไม่หมดนะยังคาน เพื่อนเขาลงได้
เต็มเลยนะพี่คนนะพี่ตีคนนะ
โอ้ยเต็มเต็มเต็มอย่าลงนะเว้ยมอสอย่าลงนะเว้ย
หายแล้ว
The airdrop is coming.
ขึ้นขวาพี่ขึ้นขวา
ฮะ
ขึ้นขวายิงเขาอ่ะยิงบนเขาอ่ะยิงได้อยู่พี่ขวาข้างหลังอ่ะ
ขึ้นขวาฮะ เอานึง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 ทางขึ้นอยู่มอสแจมลงหาทางขึ้นอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเขาเขายิงกันอยู่นอกวงตรงอัปเกรดเหรอ
เขาอยู่ตรง เขาอยู่ตรงแคมป์พี่ตรงแคมป์ข้างบนมีนะ
ตรงผมนี่พี่ตรงแคมป์ตรงแคมป์ แคมป์แคมป์
ข้างบน
แคมป์แคมป์ตรงหัวผมนี่พี่เอ้ยตรงใต้ใต้ตีนผมอะ
แคมป์นี้
ตรงม้านั่นแหละ
มาไม่ติดหรอ
อ๋อโอเคโอเคหน้าพี่
ขึ้นมาแล้วนะพี่ตี
เออเออแฮกแฮกเจอป้อมด้วย สามตัว
ทำอะไรจาน
อ่าล่วงหนึ่ง ตายปิดจ็อบหนึ่ง
Enemy down. Enemy eliminated.
ระวังวงบีบนะวงแรงระวังด้วย
โดนบ้องวะ อยู่ข้างบนพี่ข้างบนก็มีนะ
โอ้โหเงิน
ตายตายวง เขาตายวง
นี่อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เอามี เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ทำไมเห็นมีสโนว์บอร์ดด้วยสโนว์บอร์ดใคร
ไอ้เหี้ยเก็บเงินก็ไม่หมดเลย
พี่เข้าวงก่อนพี่
นี่เข้าวงก่อน
วิ่งมาตัวนึงไม่รู้ตัวไหนแฮกยังไม่ได้
นี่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 อยู่หน้าผมเนี่ยตรงตรงหน้าพี่พี่ออฟอะ
นี่หน้าพี่
เออ
Engaging the enemy. Enemy. Enemy eliminated.
ยังคานอยู่
บอกแล้วว่าเห็นอยู่ แฮกเจออยู่พี่ตัวผู้หญิงมาแล้ว
รถมา
Enemy vehicle nearly done for.
น็อกอยู่มันต่อแท็กเพื่อน มีข้างหลังลงข้างหลังลงอีกพี่ ข้างหลังลง
Cluster strike incoming.
ข้างหลังลงมีร่มกลาง
Target locked.
นู่นเลยข้างนอกเลยพี่
Engaging zombies.
เคนายเคนายวิ่งไปไม่ถึง
วงมันแรง
ระเบิดเคนายโดน นู่นนู่นวิ่งอยู่นู่น
วิ่งขึ้นทางซ้าย
รถแถบผมรถแถบรถแถบ
ล้มยังล้มอยู่นะ
หมุน ล้มอยู่
Trap deployed.
เก็บเงินมาว่าทำไมวะเนี่ย้สองหมื่น
โอ
แพ็คไม่เจอพี่แพ็คไม่เจอ
เท้าหน้าพี่
Down to the last five teams.
ไม่รู้อันนี้คนหรือเปล่าเนี่ยเงินเต็มเลยเนี่ย บอทน่าจะบอท
เก่งข้างหน้ามอส
แพ็คนี้ไม่เจอ
Teams left. Getting close.
อ้าวหมด
ตายวงแล้วชื่อนิ้วสองอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ ตายวงทั้งนั้น